สวัสดีครับเช้านี้นะฮะ ก็ไม่เช้าแหละเก้าโมง เก้าโมงกว่า นะครับ ก็เป็นบรรยากาศยามสาย นะของ บ้านไร่นะครับบ้านสวน ก็โอเค นะก็ไม่ร้อนมาก อากาศนะฮะแต่แดดร้อนปกติ <laughs> ก็ชิวๆนะครับ จะไปที่ไหนกันนะฮะ เดี๋ยวกำลัง ค้นหาอยู่นะว่าที่ไหนน่าเที่ยวบ้างวันนี้ ทีนี้เราก็ มาถึง วนอุทยาน ถ้ำเขาวงนะครับ บรรยากาศก็ รถเก๋งก็มาได้นะครับแต่ว่า ก็จะมีแต่รถกระบะที่มากันแต่รถเก๋งก็มาได้ถนนดี นะฮะถนนดี ก็ สวยงาม นะเป็น ป่าเป็นเขาล้อมรอบ ทั้งหมด นะครับ นี่ก็จะเป็น ทางขึ้นนะครับ นะแต่ก่อนเข้าเราก็ต้องมีการตรวจวัดไข้ นะกับทางเจ้าที่อุทยานนะตรวจวัดไข้แล้วก็ถ้าไม่มีไฟฉายมาต้องเช่าไฟฉายนะครับ ยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะแล้วเราก็ เดินขึ้น นะครับ นะในอุทยานแห่งชาติถ้ำเขาวงเตรียมเตรียมร่างกายพร้อมนิดนึงนะค่อนข้างชัน นะครับการขึ้นมาที่ค่อนข้างชันเดินขึ้นตามตามเขานะชันแล้วก็เหนื่อย นะครับ ควรเป็นรองเท้าผ้าใบ นะฮะรองเท้าแตะก็ได้นะ ตอนนี้ก็เดินทางถึงปากถ้ำนะถ้ำพุหวาย แล้วก็มีนะเด็กๆเขาก็มากันนะครับนี่ทางเข้า ถ้ำค่อนข้างมืดนะครับต้องมี ไฟฉายนะถึงไม่มีก็เช่าด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในถ้ำกันว่าเป็นยังไง นะ ข้างในลึกๆน่าจะมืดเลยแหละชันนะต้องปิดกล้องก่อนแล้วค่อยเดินนะ มีเสียงค้างคาวร้องบ้าง ค่อยเดินนะครับมืดมาก ตกใจ นะฮะด้านบนเป็นค้างคาว ค้างคาวทั้งนั้นเลย เป็นร้อยร้อยพันพันตัว นะฮะ ต่อไปค่อนข้างมืด เป็นทริปที่ค่อนข้างมืดไม่เห็นอะไรเลย เด็กๆถ้ามาเด็กๆมาก็พ่อแม่ควรดู อาจจะลงได้นะครับถ้ำค้างคาวใหญ่